โอเคก็ขอสวัสดีท่านหนึ่งครั้งย้ำสู่รายการ Stagflation และอยู่กับผมกับเกมที่มีชื่อว่า Cult of the Abyss นะผมก็แปลสั้นๆง่ายๆว่าลัทธิจากความมืดนะผมโอเค โดยในเรื่องของเขาเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะเพิ่งได้มาเหมือนกัน จ <laughs> ริงๆได้มาสักพักแล้วแหละ ผมจำไม่ได้ว่าเกมที่ผมซื้อมาเองหรือผู้พัฒนาส่งมาให้นะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ถือว่าอยากจะเล่นละกันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็งัดเกมแปลกๆมาเล่นนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้จะเรียกว่าไงเดี๋ยว passion มันหดหายนิดนึงนะผมก็ ถือว่าลองดูแล้วกันนะครับ ก็เกมในเรื่องจริงๆมันในเรื่องมันเหมือนภาพไม่ขยับหน่อยแต่ว่าตรงนี้มันขึ้นมาตลอดนะครับเหมือนกับว่าเด็กหนุ่มคนหนึ่งมันไปเจอตอไม้เก่าๆนะครับ เหมือนกับว่าเป็นทางเหมือนทางไม้เก่าๆครับเขาก็เลยเดินเข้ามาเรื่อยๆเจอเหมือนอุโมงค์ประหลาดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเด็กคนนี้ก็ประมาณว่า เขาจะเข้าไปดีไหมอะไรกับเพื่อนคู่ใจของเขานะครับ สุดท้ายเขาก็บอกตัวเองว่าฉันต้องไม่กลัวสิลองเข้าไปดูกันเลย เรื่องก็จะประมาณนี้เนาะทุกๆคน ขั้นแรก setting อะไรเลยไหมทำไมภาพมันเล็กจังวะหรือว่าผมต้องเล่นเต็มจอทุกคนแป๊บนึงนะโอเคพอออกไปดูข้างนอกถึงได้รู้นะผมว่าไปเกมเนี้ยผู้พัฒนาส่งมาให้เพราะว่ามันจะเขียนอยู่แล้วว่า Kickstarter เนอะก็คือให้ไประดมทุน ไปลองดูดีกว่าว่าเกมจะออกมาประมาณไหนไว้ทุกคนผมอยากรู้มากเลยนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วเกมที่ผู้พัฒนาส่งมาให้แบบนี้ส่วนใหญ่แล้วมันจะ work เว้ยนะครับลองเลยดีกว่าป่ะ new นะครับผม save ชื่อ save ว่า StagFlation โอเค มาไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงแนวไหนผมยังไม่ได้เต็มตัวเต็มใจเลยคือไม่ได้อ่านเรื่องอะไรด้วยซ้ำนม เขาบอกว่าเกมเนี้ยเหมือนเป็นคำเตือนนะครับเกมอาจจะแบบ มีอะไรที่แบบทำให้เกิดความตกใจอะไรเงี้ยแล้วก็คนที่เป็นโรคกลัวที่แคบหรือท่อน้ำเนี่ยไม่ควรจะเล่นมันนะผม อ๋อ น่ากลัวว่ะ คำเตือนโหดอยู่นะเดี๋ยวนะคำเตือนโหดแต่ภาพน่ารักมากไหนเล่นยังไงดูซิ อ๋อเกมประมาณนี้ เสีย energy 1หมา เพื่อนเพื่อนที่รู้ใจ ไหนทำอะไรได้บ้างวะ Tutorial โอเค ของแต่ละอย่างในมือคืออะไรเนี่ย อ๋อนี่กินเพิ่ม energy เพิ่มอะไรเงี้ยเหรอ เหมือนว่าการตัดไม้ของเราจะไม่ได้ผลนะฮะ ได้คบไฟมา1อัน อ๋อปักคบไฟได้ด้วยอ่ะ โอเค แปลว่าเราควรจะ pick up ของเข้ามาก่อนใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว เสียงฟัง <laughs> เสียงมันตลกมากเลย มันต้องประมาณไหนวะผมนึกวิธีการเล่นไม่ออกเลยฮะ นี่คืออะไรอะ cast spell ไล่เวทได้งั้นเหรออ๋อพอเข้าใจอยู่ โอ้โห เข้าใจคำว่าเกมไม่สมบูรณ์แล้ว ค่อนข้างเดือดอยู่นะ ผมขอลองดูปุ่มก่อนแล้วกันนะผม Search Root Why not using right click อ้าว อ๋อโอเค ก็คือคลิกขวาเป็นการกระทำเหมือนการ action การอะไรครับผม โอเคเอ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย Search Root ยู หยิบของขึ้นมาครับ อะไรบ้างก็ไม่รู้ว่ะ เก็บเกี่ยว ส่วนใหญ่ไปกดทางนี้เนาะกดที่ตัวมันเองไม่ได้ครับน่าจะเป็นอย่างนั้น นี่แทงเกมมันโหดเลยนะภาพมันน่ากลัวอยู่ โดยรวมเกมค่อนข้างดีครับแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบระบบการเคลื่อนไหวของเกมนี้เลยครับมันติดขัดมากอะ ถ้าของในตัวนี่คือเราคราฟของได้ใช่ไหมอ๋อระบบคราฟของระบบอะไรคล้ายๆเกมอื่นที่เราพอจะเข้าใจอยู่นะฮะมีความเข้าใจได้นะครับผม แรไอ rarity eye อะไรวะเนี่ยฮะ med kit นี่คืออะไร bullet โอเค พอเข้าใจความหมายของเขาอยู่ ตัดไม้ซะหน่อยนะครับตัดไม้ด้วยการใช้ดาบ โอเค เกมมันวังเวงนะครับมัน feeling เดียวกับคล้ายๆเล่น Don't Starve เลยนะครับความรู้สึกอย่างนั้น โอ้โหนี่คือฝันแล้วใช่ไหมเนี่ย สุดยอดไปเลย โอ้โหต้องทำขวานแล้วแหละงานเนี้ยนะครับขวาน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  ขาดเหล็กแฮะไปหาเหล็กแป๊บ ต้องมีกองเหล็กที่ไหนสักกองหนึ่งแล้วที่ได้ นี่ไหม ไม่ใช่ นี่ปะ single stone นะผมลองเคาะดู โหเลือดมัน50ผมต้องเคาะนานแค่ไหนเนี่ยลองสักหน่อยแล้วกันฮึด เลือด35แล้วทุกคนเลือดจากขวาบนอาจจะดูยากนิดนึงนะฮะ เคาะ โอ้โหเคาะนานมาก สักพักเคาะมาไม่ได้เหล็กหากากเลย โบ๊ะก็ให้ ตัวอะไรวะเนี่ย อิ๋วสยองมากอะ ไม่ได้ metal ด้วยทุกคนผมขุดตั้งนาน ชิบหาย สยองอยู่สยองได้โล่อยู่ search เลยเผื่อได้อะไร crystal shard นะผม อันเนี้ยได้ไม้ได้เหล็กชัวร์นะครับแต่มันใช้นี่เยอะมากเลย เพราะว่านี่เป็นใส่เหล็กนะครับผม แล้วตัวละครเริ่มหิวน้ำนะผมหิวน้ำแล้วใช่ไหม ซดสักหน่อยสิ ดีขึ้นไหม เหมือนไม่ค่อยดีขึ้นเลย อีกทีหนึ่ง น่าจะโอเคแล้วมั้งเอ้ากินขี้จิบหาย โอ้โหไปกินอะไรวะเนี่ย ปวดท้องรุนแรงครับผม อาการขาดน้ำอาการปวดท้องรุนแรงอาการปวดหัว เดินรถเรื่อยๆสุดยอดเลยกู ปุ่มใช้งานยากไปนิดนึงนะ แต่โดยรวมมันก็เป็นเกมที่ใช้ได้นะผม concept ดี concept art ดี แต่ค่อนข้างสยดสยองตรงนี้อยู่เด้อ ก็ไม่ยากอะไร search loot ติด search loot search loot เอาให้เสร็จดิตรงเนี้ย ขอดูความสามารถในการขุดเจาะเขาหน่อยดิผมอยากรู้ว่ามันขุดเจาะเทพซ่าแค่ไหน โอเค ได้เหล็กไหมถ้าบอกไม่ได้นี่โกรธแล้วนะสวย โอเคครับครับ axe ครับผมแล้วก็ครับ pickaxe ครับอย่างละหนึ่ง ตามด้วย ธนูไม่ต้องมั้งไม้เดี๋ยวค่อยเรารอ craft ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะผม กลับมาแถวนี้ก่อน ยังไงเนี่ย ไม่มีอะไรแล้วครับอันนี้ก็ dis โอ้โห dis นี่คือทำลายเหรอ ทำไมต้องทำลายซากศพด้วยทำลายได้อะไรอะ dismantle ทำแหละครับ ต้องลองดู bad mood ว่ะ bad mood เฉยเลยว่ะ กลับไปพักซะหน่อย เก็บหญ้า อ๋อดาบมันแตกไปแล้วผม Scrap support this game <laughs> Toy Robot Soft Damage Hard Damage พอเข้าใจความหมายของเขาอยู่ โอเค เราได้ขวานมา1 EA นะครับผม กับวูดที่หมดเกลี้ยงงั้นเราลองถือนี้มา ลองดูดิว่ามันจะดีขึ้นปะกับการตัดไม้ จริงด้วย damage การตัดไม้เพิ่มขึ้นครับผม เฮ้ย ใครตด อย่าเพิ่งมาใกล้ได้ไหมขอตัดไม้แป๊บ เดี๋ยวไปเล่นด้วย ไปเล่นแบบถึงเนื้อถึงตัวด้วย มันจะคำรามทำไมมันจะขุดหิน โอ้ทีเดียวแตกสวย เอาละทีนี้ก็ทำอาวุธได้แล้วผม อาวุธเราลองทำ wooden sword เหมือนเดิมแล้วกัน เพราะว่าอันเก่าแหกไปแล้วนะครับผม แล้วก็ตัดไม้เพิ่มซะหน่อย หนอนมาอีกแล้วอ่ะ อุส เอ้า กดผิด เวนไปเคาะไอ้คบไฟอยู่เลย เก็บไม่ได้ อ๋อได้ละ คลิกไม่โดนก็ไม่ได้นะฮะ ต้องคลิกให้โดนเท่านั้น โอเค อ๋อ มันซูมบอกได้อีกเว้ย เออ ก็ยังดี ปักไว้ เก็บ อันนี้พุ่มไม้นะผม น่าจะได้เบอร์รี่ เอาได้กิ่งไม้ซะงั้น โอเค เอาดาบมา มันกดยากกดเย็นแท้ มา เดี๋ยวนี้เราจะเจออะไร ติดเลือดออกครับผม ถ้าเดินไปไกลๆอ่ะ นี่คืออะไร เหมือนเป็นอะไรอย่างเลยอ่ะ เอาละฮะ จังหวะนี้ต้องมุดแล้วฮะ ต้องมีอะไรบ้างแหละ มาไกลอย่างนี้ ออกจากจุด safe zone เขาบอกว่านี่เป็นเกม Kickstarter เนอะแล้วมันจะยังไม่สมบูรณ์ดีนะฮะ ย้ำอีกครั้ง เรียกว่าลองเดินเล่นดูแล้วกัน คอนเซปต์เขาก็ไม่แย่นะครับผม ดูดิ เออ ไม่แย่ ไม่แย่ search loot หนึ่งที หมาหาย อ๋อ คือต้องตามหมาด้วยเหรอเนี่ย อ๋อ วิ่งเลยหมาไม่ได้ แล้วกลับรับหมาด้วยครับ พอขาดหมาแล้วจะเครียดนะผม เออ ระบบน่าสนใจนะ มีการ search อะไรด้วย แต่ว่ามันสามารถสร้างบ้านได้ถ้าเกิดแนวเนี้ย ถูกไหม เสียงน่ากลัวว่ะ เสียงน่ากลัวอยู่เด้อ Wooden Hatch นั่นเหรอ เหมือนให้เราสามารถสร้างบ้านได้เลยฮะ Feeling นั่นเลยเหรอไหนลองดูดิ ระบบสร้างบ้าน แล้วเสียงมันหลอนไปอ่ะผมไม่ชอบเสียงเกมมาเลย อ๋อเป็นวอลครับผมกำแพง ต่อลากก้ากำแพง ผมเกลียดเสียงจังเลยทุกคน เสียงหลอนไปแล้ว เริ่มรับไม่ได้แล้วเสียงเริ่มหลอนเกินแล้ว นี่เสียงมันน่ากลัวเกินว่ะ เสียงตรงนี้แน่เลยทุกคน โอ้โห ตายแล้ว เสียงของเองใช่ไหมโหเอ้ยตัวไล่ spell ได้ลองไล่ spell ดิปึ๊บอ่ะฮะ Lightning Spell Attack ได้ ลูบหัวได้ด้วย เพื่อเอามาเป็นเพื่อนโอ้โหระบบดีว่ะไม่ชอบระบบแบบนี้น่ารักดี แต่ว่าตอนนี้มีทางลงนะผม ลองสิ Go up and down เค นี่สินะตัวปีศาจที่มันกล่าวถึงในตอนต้นเกม เกมไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับแล้วไม่เป็นปัญหาอะไรเล่นได้ แต่เสียงเลวร้ายอยู่ กดไม่ลงอ่ะ Come on เอื้อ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 เอาดิวะเอาวะเอาสิวะเอาสิวะ อะไรเองวะเหรอ มาเลยครับเข้ามาให้หมดเข้ามาให้หมดผมจะคายเกลี้ยงเลย ผมโอ้โห เฮ้ยเกมมันเอาเรื่องอยู่เนี่ย การต่อสู้ยากมากครับผมระบบการต่อสู้คลิกยากมาก จุกไม่ได้ประเด็นคือจุกไม่ได้ โอ้เอาเรื่องเว้ย เอ้ย ผมฆ่ายกกองอะเนี่ย นี่แหละลัทธิ แห่งความมืดคือนี่เหรอ อืออืออือ นี่สินะที่แห่งความมืด นี่คืออะไรกูเหรอ อึดอยู่เด้อ ผมว่าตอนนี้ต้องมีอะไรวะทุกคนเนี่ย สัญลักษณ์เกมอะ ผมว่ามันต้องมีอะไรครับเรามาลองเคาะเล่นกันดีกว่า หัวกะโหลกทองนั่นจะเป็นสิ่งของล้ำค่าหรือเปล่านะผมเดี๋ยวเราเคาะข้างได้ปะ อ้าวเคาะนี้ได้เคาะนี้ดีกว่า บล็อก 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 <laughs> โอเคผมจบการทดลองเกมนี้แล้วกันผมว่าเกมมันค่อนข้างที่จะหลอนอยู่นะผมเรื่องเสียงอะหลอนได้ใจมาก ผมเกลียดเสียงแบบนี้มากผมพูดตรงๆอุ้ย อะไรอะ สู้ไม่ได้ทุกคน มันเป็นอะไรที่รุนแรงเกินไป ดูดิ จะตายแล้วจะตายแล้ว ผมจะตายแล้วทุกคนผมจะตายแล้วไปแล้วโว้ยวิ่งดีกว่า ขึ้นได้ไหม อ๋อบันไดขึ้นไม่ได้ครับผม แปลว่าใต้ดินนี้ก็คือจะเป็นลัทธิของพวกมันเลยใช่ไหมเนี่ย มีบอสไหมเกมเนี้ยต้องมีแหละ ถ้าเกิดมา feel นี้ก็ต้องมีบอสแล้วครับผมเราวิ่งยาวๆดูอะ อยากรู้ว่าเกมนี้มันจะมีบอสจริงๆที่ผมคิดหรือเปล่า ปกติบอสจะอยู่ในไหนจะอยู่ในพื้นที่ที่แบบบอลชุมๆใช่ไหมแล้วแบบ ทุกตัวปกป้องมัน feeling นั้นลองดูเผื่อเจออะไร นี่ทดลองเล่นหรืออะไรวะเนี่ย ถ้าเกมเต็มมาขอระบบควบคุมง่ายกว่านี้หน่อยแล้วกันนะฮะถ้าเกิดพัฒนาฟังไหลออกนะฮะ อืด แย่แล้วผมจะตายแล้วทุกคน เอะตาย Random Respawn อ๋อเกิดใหม่สักที่หนึ่งนะผม โอ้โหมันกินเนี้ยน่ากลัวมาก โอเคปะผม test เกมเพียงแค่นี้พอละกันนะผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกัน ขอบคุณทุกท่านที่ชมนะก็สำหรับเกมนี้ก็ชื่อเกมว่า Cult of the Abyss นะผมก็ถ้าเกิดอยากจะลองเล่นดูก็ไปลองเล่นกับ Kickstarter ของเขาได้นะผมคิดว่าน่าจะมีให้เล่นแหละครับนะครับ ลองดูแล้วกันนะผมแล้วเจอกัน บ๊ายบาย